ถ้าหญิงสาวคนไหนสนใจนะคะ สามารถมาสมัครได้ที่บ้านอภิมหาเศรษฐีนีรัตนโกนี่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 เจ้าแววพันบง
สามสองหนึ่ง action สามสองหนึ่ง action บ้านอมราพรจ้ามาเลยมาเลยใครอยากเป็นลูกสะใภ้มาเลยค่ะ นะคะทรัพย์สินทุกอย่างจะให้หมดเลยที่ดินบ้านหกปี ได้ก็บอก Action
เจอฉันแน่ แต่ฉันจะไปลุกนี้ไม่ได้ หญิงแม่ต้องไม่รับฉันแน่เลยอ่ะ ฉะนั้นสกอยต้องอัปเดต เจอฉันแน่ค่ะ เฮ้ย
น้องโจอันนี้แก้ประโยคนะครับพี่แตมลุกขึ้นแล้วให้จะให้พูดว่าอะไรนะแค่ทำให้พูดมันยากอะไรนะสามสองหนึ่ง action
แค่ทำให้พูดมันจะไปยากอะไร เจอฉันแน่ค่ะ
สามสองหนึ่ง action
แค่ทำให้พูดมันจะไปยากอะไรเจอฉันแน่